ถ้าผมจะมาบอกสูตรเคล็ดลับที่ทำให้ผู้ต้องขังกลับบ้านไวเร็วกว่าโทษที่ศาลกำหนด มีใครสนใจไหมครับ แน่นอนครับ มีคำถามมากมายระหว่างในการทำช่องว่าพี่ครับพี่ครับทำยังไงให้ได้กลับบ้านไวเร็วกว่าโทษที่ศาลกำหนด จริง ๆ มันไม่ได้มีวิธีอะไรยากมากมายเลย แล้วก็สูตรเคล็ดลับง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือการประพฤติตน การที่ทำให้กลับบ้านไวเร็วกว่าโทษที่กำหนดมีอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นแหละครับอภัยโทษและพักโทษ แต่แน่นอนว่าการที่คุณจะได้พักโทษหรืออภัยโทษเนี่ยคุณจะต้องประพฤติตนอยู่ในเรือนจำอยู่ในกฎระเบียบวินัยไม่ทำผิดไม่โดนหักชั้น ไม่โดนลงโทษหรือต่อคดีอะไร ทีนี้เรามาแบ่งแยกกันง่ายๆ ขอสูตรเคล็ดลับการกลับบ้านไวอันดับแรกคือการพักโทษ การพักโทษเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องจำมาแล้ว1ใน3นะ หลายคนก็มีการสับสนว่า1ใน3หรือ2ใน3ผมทำคลิปให้ดูแล้วว่าตกลง1ใน3หรือ2ใน3สรุปง่ายๆคือพักโทษมี8ชนิด7ชนิดแรกจำมาแล้ว1ใน3แต่ชนิดที่8คือพักโทษปกติคือจำมาแล้ว2ใน3นอกจากวันจำที่เราจะต้องมาจำ1ใน3และ2ใน3แล้วจะต้องเป็นชั้นครับชั้นกลางขึ้นไปก็คือชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยมนะแล้วคดีค่าปรับก็ต้องไม่เหลือค่าปรับแล้วคดีมีเจ้าทุกข์เจ้าทุกข์ก็ต้องยินยอมนะก็อันนี้ก็คือขั้นตอนของการพักโทษแล้วเดี๋ยวก็ ทำสืบเสาะหาผู้อุปการะแล้วก็ขึ้นคัดแล้วก็ส่งเรื่องเข้ากรมเป็นตาม step ไปผ่านทีละ step ไปพอผ่านก็ได้ปล่อยก็คือได้กลับเร็วกว่าโทษที่กำหนดต่อมาสิ่งที่2ที่จะทำให้กลับบ้านไวหมวดที่2ก็คืออภัยโทษหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามีอภัยโทษและหลายคนเข้าใจผิดนะครับเวลามาถามผมว่าพี่คะโทษเท่านี้จะได้อภัยไหมคะจะบอกว่าไม่ใช่ว่าอยู่เท่านี้แล้วคุณไปฟังจากใครมาว่าอยู่เท่านี้แล้วจะได้อภัยมันไม่ใช่นะครับเหนือสิ่งอื่นใดการมีอภัยโทษต้องมีพระราชโองการนะกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบให้ประทานให้แก่ผู้ต้องขังไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆจะได้แล้วทีนี้พอเวลาได้อภัยเราก็มาดูกันว่ากฎเกณฑ์เนี่ยเราเข้าเกณฑ์ไหมเช่นจำมาแล้ว1ใน3เป็นชั้นกลางขึ้นไปหรืออภัยบางลูกชั้นกลางก็ได้แล้ว แล้วก็จะได้ตามสัดส่วนส่วนมีบางส่วนที่ปล่อยเลยบางส่วนได้ส่วนลดแต่ทีนี้มันมีอีกหนึ่ง option ครับสำหรับอภัยโทษเมื่อกี้มันคืออภัยโทษหมู่ใช่ไหมแต่เนี่ยคืออภัยโทษรายบุคคลนะเขาเรียกการทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลหลายคนคิดภาพไม่ออกก็คือท่านอดีตนายกท่านก็เคยได้นะ หลายๆคนก็เคยทำทูลเกล้าแล้วก็ได้ไม่ลดก็ปล่อยกันบ้างทีนี้การทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษเนี่ย มันเป็นเรื่องของความดราม่าเรื่องที่ประชาชนขอความพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เกี่ยวกับกระบวนกฎหมายและไม่ว่าคุณจะผิดอะไรมาหรือผิดร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงหรืออะไรยังไงโทษเท่าไหร่จริงๆผู้ต้องขังทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำการทำทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลได้เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแค่สูตรเคล็ดลับทำไงกับบ้านไวแต่ว่าเพราะหลายคนถามมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกต่างหากให้ว่าอะไรคือการทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลผู้ต้องขังแบบไหนทำได้บ้างและโทษเท่าไหร่ทำได้บ้างใครทำได้บ้างวิธีทำทำไงเดี๋ยวกดติดตามเอาไว้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่องการทูลเกล้าพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลให้ก็ หลักๆเทคนิคและสูตรผมไม่ได้มาโกหกนะว่าเพื่อเรียกยอดติดตามว่าเนี่ยมันเป็นสูตรกลับบ้านไวช่องนี้ทำสูตรกลับบ้านไวจริงๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับนะพักโทษนะอภัยโทษหมู่อภัยโทษรายบุคคลกับอีกอย่างหนึ่งคุณคงไม่อยากได้ก็คือออกมาแบบไร้วิญญาณอันนั้นออกเร็วแน่นอนใช่ปะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีกฎเกณฑ์ของมัน นะไม่ว่าจะเป็นเด็ดขาดแล้วจำมาแล้ว1 ใน 3แต่ที่สำคัญคือถ้าตัวผู้ขังประพฤติตนไม่ดีไม่อยู่ในระเบียบวินัยก็โดนลดชั้นโดนลดโดนวินัยโดนต่อคดีมันก็ไม่สามารถเข้าเงื่อนไขกับพักโทษอภัยโทษอะไรพวกนี้ได้และนี่แหละครับก็คือสูตรการกลับบ้านไวจริงๆมันใช้ได้ผลนะหลายๆอย่างญาติคอย control ช่วยสนับสนุนให้ความรู้ผู้ต้องขังหลายๆคนก็จะทำให้ได้กลับบ้านไวนะก็คลิปนี้ประมาณนี้สำหรับใครมีคำถามหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรไม่เข้าใจตรงไหนต้องการให้ผมเขียนแถลงหรือเขียนทำอะไรก็ตามปรึกษาก็ทักมาคุยกันได้คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้แล้วถ้าเกิดคลิปของช่องผมมีความรู้น่าสนใจและเป็นคลิปที่ดีฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกด Subscribe ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจของช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยครับ